รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road
Joy's Day Little India
เพราะว่าช่วงนี้ก็เรียกว่ากำลัง fever นะคะ
ใช่ครับ
คังคูไบ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Little India ครับ ซึ่งเราก็จะเรียกกันว่าพาหุรัตนั่นแหละครับ ซึ่งเป็นชุมชนเก่าที่อยู่ร่วมกันของชาวซิกอินเดีย แล้วเขาก็อยู่ร่วมกันมาเนี่ยเพื่อทำการค้าขาย ซึ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะมีการขายผ้าที่เป็นหลักๆเลยนะครับผม พอเราเดินเข้ามาในย่านของพาหุรัตเนี่ยครับเราก็จะสังเกตได้เลยว่าจะเป็นซอยเล็ก ๆ เป็นตรอกเล็ก ๆ แล้วเต็มไปด้วยชุมชนที่มีคนที่เป็นชาวซิกอินเดีย จนแบบบางครั้งเนี่ยผมจะลืมไปเลยว่าเอ้ยนี่เราเดินอยู่ที่ประเทศไทยอยู่หรือเปล่านะครับผมแล้วร้านค้าต่างๆนะครับที่เราเห็นอยู่ทั้งสองฝั่งแล้วเนี่ยครับก็จะเป็นร้านค้าที่เจ้าของร้านเนี่ยเป็นชาวซิกอินเดียด้วย
หล่อมากเลยนะเนี่ยเห็นนะเนี่ย
พี่เขาบอกพี่เขาบอกว่าผมเป็นคนแขก
นี่7-8คนนะหล่อที่สุดนะเนี่ยนายรูปหล่อมาก
ขอบคุณครับ อะไรนะดันดันดันเนวา
ดันเนวา
ดันเนวาดันเนวา
จริงๆ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาเปิดมุมลับๆ หรือร้านลับๆ ที่ใครหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้จัก รวมไปถึงร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารอินเดียแห่งแรกในประเทศไทยด้วยนะครับผม
กว่าจะถึง เอออ่ะคุณคะคุณคะคุณคะ
ครับผม
เริ่มหิวแล้วค่ะ
เริ่มหิวแล้วเหรอฮะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผมจัดเต็มไงอย่างที่พี่จอยบอกวันนี้เรามาเที่ยวแบบเป็นธีมใช่ไหมมาพาหุรัตมันไม่ได้แบบว่า เราไม่ได้รู้จักแค่ร้านขายเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังมีอะไรซ่อนอยู่ในพาหุรัตอีกตั้งเยอะตั้งแยะมากมาย
ถูกต้อง
นะตอนนี้เทปก็จะพาพี่จอยไปกินร้านอาหารอินเดีย แห่งแรกในประเทศไทย แต่จริงๆแล้วเขามีตั้ง 5 สาขา
ค่ะ
ซึ่ง 5 สาขาเนี่ยก็จะอยู่ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั้งนั้นเลย อย่างเช่นแบบอยู่ในเอ็มโพเรียม อยู่ในพารากอนอย่างเงี้ยก็มีแต่สาขาที่เทปมาวันเนี้ยคือเป็น masterpiece เลยใช่ เป็น original แห่งแรกในประเทศไทยเลย
เก่าแก่มากๆเลย มีอายุถึงกี่ปีคะ
60 กว่าปีครับลุยกันเลยครับ
ไปค่ะ
อีเดิน
เราจะเดินไม่เราจะเดินถึงไหมเดิน
เดิน 2
เดินสอง
ถอย 10 ถอย 10
ที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าเก่าแก่เนาะก็จะเป็นร้านเล็กๆนะคะ
ครับ อยู่ในซอยเล็กๆ แล้วก็ร้านไม่ได้ใหญ่มากครับ
ใช่แต่ว่าคนเต็มเลย
ใช่ ถ้ามาร้าน Royal India ก็จะต้องสั่งแบบนี้มา
बिगड़ा जाए जरा जरा दिल मेरा।
นะครับเอาเรามาเริ่มจากเมนูอันนี้กันเลยไหมเดี๋ยวผมแนะนำให้ว่าเป็นเมนูอะไร อันนี้คือ non vegetarian thali ครับ ครับก็ถ้าเป็นอย่างอาหารอินเดียเนี่ยมันก็จะมีหลาย ๆ แกงใช่ไหมครับแต่ถ้าเราสั่งมาเป็นเซตแบบเนี้ยมันก็จะมีแกงเป็นถ้วยถ้วยเล็ก ๆ เราก็สามารถทานได้กับทุก ๆ แกงในร้านได้เลย
ก็ได้ชิมได้หลากหลาย
ซึ่งในเนี้ยก็จะมีแบบเป็นข้าวผัดสไตล์ของเขาแล้วก็เป็นแบบแกงกะหรี่ไก่แกงกะหรี่แพะอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ครับ
ค่ะ
อันนั้นเป็นแกงถั่วแล้วก็มีแป้งโรตี
แป้งโรตี
แป้งโรตีใช่ครับ อันนี้เป็น butter chicken อันนี้เป็น Rogan Josh อันนี้เป็น garlic naan แล้วเครื่องดื่มอันนี้ของเราก็จะเป็นลัสซี่เป็นเครื่องดื่มที่เป็นโยเกิร์ตสมูทตี้เป็นเครื่องดื่มของอินเดียก็จะแบบเราสามารถเลือกรสได้ว่าเราจะเอาแบบรสเค็มหรือว่ารสหวานก็ได้แล้วแต่เราให้เริ่มจากปานิปุริก่อนพี่จอย เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นอาหารที่เป็นออเดิร์ฟเหมือนออเดิร์ฟบ้านเราใช่
ต่างประเทศอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
แล้วที่สำคัญคือมันจะมีวิธีการกินด้วยกระเทาะแป้ง
เรากระเทาะแป้งเหรอคะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเค
อันนี้ประมาณนี้แล้วก็
กระเทาะแล้วก็เป็นเครื่องเขาใช่ไหม
เป็นเครื่องของเขาใช่ครับ
ใส่เข้าไปข้างในเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำซอสของทางเขา อุ้ยย้อยย้อยย้อย
ยังไงอ่ะ แล้วกินเลยเหรอคะ
ก็ใส่ปาก
ครับ
เป็นงูเหรอ
อืมอร่อยอ่ะ
อันนี้ของไม่ตาเหลือกได้ไหม
อร่อยอ่ะ
อร่อย อร่อย
อมเปรี้ยว
ใช่
หวานเบา
ตัวต่อไปเลยคือ garlic naan หรือแป้งนาน
ๆ ค่ะ
นะครับ อันนี้คือนี้
แล้วก็ทานคู่กับ
butter chicken
แล้วก็
Rogan Josh คนละแผ่นเลยไหม
อ่ะคนละแผ่นแผ่นเล็กหน่อย
butter chicken อาบน้ำมากินนี้ชู
ค่ะ
ที่มีกลิ่นเครื่องเทศอินเดีย
ไม่มีอร่อยอ่ะ
อ๋อมันคือไก่ย่างบาร์บีคิวที่ผัดด้วยซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีซอสเนยด้วย ตัวต่อไปครับเป็น Rogan Josh เป็นแพะนะครับเป็นเนื้อแพะนะครับผม
ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ ยังไม่ถึง500,000เลยถึง 500,000แล้วโทรบอกด้วยนะ
ไม่ถึง500,000อะไร
โอเค
ครับก็เนี่ยก็จะเป็นไก่หมักของเครื่องเทศของเขานี่แหละ แต่ที่สำคัญคือเขาจะไปย่างในเตาทันดู ซึ่งเตาทันดูเนี่ยจะเป็นเตาของทางอินเดียราคาค่อนข้างสูง
แล้วเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยโอ้โห เราลืมไปเลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศไทย เหมือนเราอยู่ที่ประเทศอินเดียจริงๆ เพราะว่ารสชาติอาหารเนี่ย มันมีความเข้มข้นมันมีความกลิ่นของเครื่องเทศของเขาจริงๆอะครับผม
ร้านอาหารอินเดียร้านแรกนะคะ แล้วก็เป็นแบบต้นตำรับเลยนะคะ
ใช่
มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อที่แบบว่า เอ้ยจะก็ประทับใจด้วย เพราะว่าไม่เคยได้มีโอกาสมาถึงขนาดนี้
เมนูนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยเพราะว่าอย่างในเซตที่อย่างที่เห็นเนี่ย
ได้หลายอย่างเลยนะสามอย่าง
ก็จะมี หลายๆอย่าง จะมีแกงแพะแกงไก่แกงกะหรี่แกงอะไรเงี้ยข้าวผัดยี่หร่า
แกงถั่ว
โอเคมากเลยนะที่แบบได้มาร้านอาหารแบบนี้แล้วอยากจะเชิญชวนทุกคนมาลองชิมมาลองทานอาหารร้านนี้ดูครับรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนด้วยรสชาติที่การันตีว่าเป็นร้านอาหารอินเดียร้านแรกในประเทศไทย original จริงๆ มาครับพี่จอยครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในโซนพาหุรัดอยู่
ค่ะ
แล้วก็ซึ่งเนี่ยในซอยเนี้ยเทปได้ยินมาว่ามันจะมีร้านนะร้านขนมชื่อว่าร้านปัญจาบสวีทครับ
เหรอคะ
เป็นร้านขนมหวานสไตล์อินเดียเลยแท้ๆเลย
ค่ะโอ้ยังไม่เคยกินเลยอ่ะ
ยังไม่เคยกินเหมือนกันผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันมันหาข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
เออ ได้เลยไปค่ะ
นะครับไป
สนับสนุนโดย
กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มี flight บิน ก็ช็อปที่ King Power Application บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
น่ามาแล้ว
ค่ะเรา
ขนมทุกอย่างบนโต๊ะครับผม
ใช่ค่ะเราก็ยังอยู่ในบรรยากาศแบบว่าคังคูไบนะ
ครับคังคูไบใช่ไหม
อินเทรนหน่อยนะในช่วงนี้ว่า
ใช่ใช่ ปัญจาบสวีทเป็นร้านขนมหวานสไตล์อินเดียแท้ๆเลยแล้วก็
ขนม
ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะแบบ ผมว่าเมื่อกี้เราคุยกับพี่คนข้างล่างใช่ไหมเราก็สั่งว่าอันนี้ชื่ออะไรครับพี่เราอยากจะสั่งมาแบบเยอะๆไงแต่พอฟังแล้วชื่อของเขาเนี่ยมีค่อนข้าง
เออค่ะ ขึ้นมาจำไม่ได้หมดเลยนะ
ใช่ผมจำไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันมีชื่อจำเพาะของมันแล้วก็ชื่อค่อนข้างที่จะแบบเรียกยากด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็คือรวมๆก็คือเป็นขนมอินเดียนี่แหละทำจากนม
อ่า ยากค่อนข้างยากเหมือนกัน ค่ะ
แล้วก็มีทำจากอะไรนะพี่จอยมีน้ำตาลมีแป้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
น้ำตาลมีแป้ง
พี่จอยจำชื่อเมนูอะไรได้บ้างเมื่อกี้ที่เขาพูดให้ฟังเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่ชิ้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ประมาณ10ชื่อเนี่ยพี่จอยจำชื่ออะไรได้บ้าง
ลาดู
อันเดียวคือ
ลาดูนะคะซึ่งลาดูเนี่ยก็คือเป็นที่จอยรู้จักเนื่องจากว่าจอยนับพี่นับถือองค์เทพ
ลาดู ครับ ครับผม
ค่ะก็คือพ่อพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะองค์เทพต่างๆค่ะซึ่งขนมลาดูเนี่ยเอาไว้ถวายองค์พ่อพระพิฆเนศ
พ่อพิฆเนศครับ ครับ อ๋อเหรอครับ
ค่ะส่วน ตัวเนี้ยที่เป็นสีชมพูอะไรเงี้ยเขาก็จะไปถวายองค์เทพที่เป็นพระแม่อุมาหรือพระแม่ลักษมี
อ๋อคือมันก็จะมีแบบ
ค่ะ ใช่
ถวายตามแต่องค์เทพด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาก็จะแนะนำ
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยนะคะรวมๆทั้งหมดเนี่ยจริงๆก็คือทั้งแบบเหมือนคนอย่างเราทานได้แล้วก็นำไปถวายก็ได้เช่นเดียวกัน
อืมครับดีจังเลยนี่อย่างผมถ้าผมเนี่ยอย่างผมนะผมจำอันนี้ได้อันนี้คือ
ค่ะ ค่ะ เหมือนไอศครีมเลยเนาะ
เหมือนไอศครีมมากเลยเหมือนวานิลาเหมือนไอศครีมวานิลาอันนี้เขาเรียกว่าแลคูล่า
คุณพูดความจริง รายการเราต้องการความจริง
หวานนำหวานเลย มันหวานอ่ะคุณผู้ชมมันหวานอ่ะคือหวานอ่ะ มันหวานหอมๆอ่ะมัน
มันมะพร้าวป่ะมะพร้าวป่ะเนี่ย
อะไรวะ รสชาติเหมือนนมข้นหวานอ่ะ
อ่ะถ้าคุณบอกนมข้นหวานคุณกินอันนี้
เนี่ยเหมือนนมข้นหวานนะคุณผู้ชม
อันนี้รสชาติเหมือนนมสด ทางร้านเนี่ยเขาก็แนะนำว่าขนมที่ขายดีมากเลยนั่นก็คือชื่อว่าลัสมาลัย
จริงเหรอ ครับ ครับ มันนมสด
นมสดเลยแหละ
ใช่นมสดเลย ผมขอเริ่มจากอันนี้เลยนะ
ลาดูค่ะโอ้ยอยากลองชิมนะเพราะว่าเราถวายแต่องค์เทพเราก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
ลาดูใช่ไหม
อร่อยอันนี้
อันนี้อร่อยครับอันนี้มีความมันๆหน่อยๆเนาะ
เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าไอ้สองชิ้นนี้จะเป็น
หวานน้อย
หวานน้อยที่สุดในจานพี่จอยบอกว่าเหมือนอะไรนะ
ค่ะ เหมือนแบบพวกชิฟฟ่อนแบบที่มันเป็นแบบขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน ชิฟฟ่อน ที่มันอยู่ใต้เค้กข้างล่างสุดอะไรอย่างงี้มา
อะไร ใช่อะไรประมาณนั้นนะคะกลิ่นมันก็ออกจะแบบหวานหวานนมนมหน่อย หวานหวานนมนมหน่อย
อันนี้ อร่อยนะเนี่ย จุ่มชา
นายอุ้ยทำไมเวลาของอร่อยถึงไม่ให้กิน
อันนี้อร่อย
คือช้อนกลางนะคะคุณไว้สำหรับตักให้ทุกคนตัดให้ค่ะตัดให้ทีมงานก็น่าจะยังไม่เคยทาน
ครับ ไม่เคยใช่ไหมครับ
เนาะ ก็เลยอยากให้ทีมงานได้ทานค่ะค่ะฉันก็เป็นผู้แบ่งปันให้กับทุกคน
อันนี้เขาเป็นนี่นะอะไรนะ
เป็นราชินีมาเฟียค่ะ
ราชินีมาเฟีย ราชินีมาเฟีย
เขาก็ได้อย่างนี้ค่ะ นั่งได้เลยใช่ไหมได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เหรอครับยกขาได้ใช่ไหมครับ
อ่ะ ว่ามา
เดี๋ยว ไม่ได้
ได้ก็เขานั่งอย่างนี้ในหนังยังทำได้ทำไมรายการทำไม่ได้คะ
สาธิตให้ดูเฉย
แล้วก็ในส่วนอื่นๆค่ะก็จะมีช็อกโกแลตด้วยนะ ทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะส่วนผสมหลักอะก็คือนมน้ำตาลแป้ง
ครับ แป้ง
ค่ะส่วนขนมนี้นะคะเขาชื่อว่าจาเลบี้ค่ะก็จะมีแป้งถั่ว
ครับ ครับ
แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ผสมกันแล้วก็ไปทอด แต่รสชาติดี เอาเลยมันอร่อย
ผมว่ามันเปรียบเสมือนกับเป็นทองหยิบทองหยอดเป็นฝอยทองอะไรอย่างเงี้ยที่แบบขายกันอันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์ของอินเดียแท้ๆเลย
ค่ะ รวมทั้งถ้าเกิดใครอยากจะเอาไปแบบถวายให้กับเทพต่างๆก็สามารถที่จะสั่งเขาได้เช่นเดียวกัน
ซื้อก็ได้ใช่ครับ ได้กับบรรยากาศที่แบบเนี่ยในร้านก็จะเห็นว่ามีคนต่างชาติมานั่งทานด้วยอะไรเงี้ยก็ได้บรรยากาศดีด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับมากันได้ครับกับร้าน ปัญจาบสวีท จริงๆแล้วถ้าแบบคุณมีความมั่นใจเนี่ยคุณผู้ชมมีความมั่นใจอย่างเงี้ยก็สามารถไปเช่าชุดแบบพวกเราก็ได้ แต่งเป็นธีมแบบนี้มาเพื่อแบบมาร้านอาหารสไตล์แบบที่คุณชอบเลยก็ได้ ถ้าคุณมีความมั่นใจคุณก็ไม่ต้องกลัวอะไรอะจะขึ้นรถทัวร์รถเมล์รถไฟฟ้าออกมาได้หมดนะครับ
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ก็เรียกว่ากำลัง fever นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะไป
ต้องขอขอบคุณร้านพิญญา ร้านเช่าชุดอินเดียและเครื่องประดับนะคะ ทางร้านมีชุดให้เลือกมากมาย ทั้งชุดสารีและชุดแลงก้า มีทั้งของคุณผู้หญิงแล้วก็ของคุณผู้ชายค่ะ ก็สามารถเข้าไปเลือกชุดได้ที่เพจ พิญญาร้านเช่าชุดอินเดียและเครื่องประดับ ตามเพจที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ
เต้นมาตั้งแต่แบบว่าพาหุรัตนะ
ใช่ครับ
เนี่ยกว่าจะมาถึงใช้เวลา2 วันครึ่ง
ใช่ครับ ก็ยังคงยังอารมณ์ค้างอยู่
ค่ะ
กับอินเดีย
หลังจากอินเดียแล้ว
ครับ
คุณมาที่ไหนที่นี่ไม่ได้อินเดีย
เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง เมื่อกี้เราอยู่อินเดียใช่ไหมยังเป็นแบบเอเชียหน่อยๆตอนนี้เราข้ามมาตุรกีเป็นอารมณ์แบบ
อาหรับอาหรับ
อาหรับอาหรับหน่อยยังเป็นแบบ feel การแต่งตัวแบบนี้อยู่อย่างเงี้ยแต่ข้างในเนี่ยเขาก็จะมีจุดที่ถ่ายรูปเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่แล้วก็เราสามารถขึ้นไปชั้น2เนี่ยเพื่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าถ่ายรูปได้ด้วย
คือไม่ใส่ชุดนี้ได้ใช่ไหม
ได้ข้างบนเขามีชุดให้เปลี่ยนด้วย
เหรอ
ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านยำคุณแม่คาเฟ่อร่อยแซ่บนัวนี่ พอเราเข้ามาถึงหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยครับสิ่งที่เราจะทำเป็นสิ่งแรกเลยก็คือเราจะต้องเข้าไปสั่งที่แบบเป็นเซตเครื่องดื่มที่มีชากาแฟ หรือมีขนมที่เป็นขนมของตุรกีโดยเฉพาะพี่ครับอันนี้คือทำอะไรครับ
อันนี้เป็นการชงกาแฟของทางตุรกีนะคะ จะชงด้วยทรายค่ะ
เป็นการชงกาแฟของทางตุรกีจะชงด้วยทรายแล้วมันชงยังไงพี่
ข้างในมันจะเป็นร้อนๆนี่เหรอคะ
เตาทำความร้อนให้กับทรายข้างบน การทำเนี่ยก็จะต้องใช้การวนเพื่อเอาถ้วยกาแฟนะครับลงไปในชั้นทรายและตัวทรายเนี่ยจะทำความร้อนให้กับกาแฟอุ่นขึ้นมาได้อย่างเงี้ยซึ่งเป็นการชงกาแฟแบบตุรกีแท้ๆเลย เป็นแบบต้นตำรับของตุรกีเลยฮะนี่
เก๋อะ
อ๋อเหรอเพิ่งเห็นนะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นว่าเขาชงแบบนี้เสร็จจากนั้นเราก็มาเลือกขนม add-on ได้ซึ่งส่วนประกอบหลักของเขาจะเป็นแป้งกับน้ำผึ้งซึ่งจะให้รสชาติที่ไม่หวานจนเกินไป ซึ่งแบบการตกแต่งของเขาเนี่ยก็จัดเต็มไปด้วยแบบโอ้โหแบบโคมไฟผ้าม่านหมอนเหมือนอะไรทุกอย่างก็จะเป็นแบบของตุรกีจริงๆและที่สำคัญคือผมชอบในการที่เขามีเสื้อผ้า หรือว่ามุมถ่ายรูปที่น่าสนใจ มาแล้วนี่อลังการมากเลยนะ
โอ้ชอบ
สนับสนุนโดย
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มี flight บิน ก็ช็อปที่ King Power Application
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road
สำหรับ ข้างบนนี้นะคะที่เราขึ้นมานะคะ
ครับ
นอกจากสั่งขนมนะแล้วก็ชากาแฟแล้วค่ะเขาก็ยังมีชุดให้ได้เปลี่ยนด้วยนะคะ
ขนม ครับ ครับ
ก็อันนี้ก็สามารถที่จะติดต่อได้ บางคนเนี่ยก็นำชุดมาเอง
ก็ดีเลยก็ได้ก็ได้
อยากมาถ่ายกับฉากเพราะว่าฉากข้างหลังสวยมาก
สวยมากสวยมากครับ
ค่ะ
น่าชวนนะครับ
อันนี้เป็นชาแบบชาผลไม้แบบออกเปรี้ยวๆอ่ะ
อันนี้เป็นกาแฟครับกาแฟดำ มีความหวานเป็นอีกแบบหนึ่ง
อุ้ยมันหนึบหนุบหนุบหนึบเหมือนกินเยลลี่เลยอะ
ผมว่าต้องกินกับชา
ใช่ไหม อืม
อร่อยนะ
มิ้นมิ้นอะ
มันมีกลิ่นมิ้นท์เนี่ยคือถ้าหั่นข้างในมันจะเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งเทปมองว่าเป้าหมายหลักในการขึ้นมา กินอาหารหรือว่าเครื่องดื่มหรือชากาแฟบนเนี่ยบนชั้น2เนี่ยครับ มันจะอะไรครับตีฉิงเฉยเลยครับอะไรครับเนี่ย ฉับด้วยฉับด้วย ฉับน่า
มันเหมือนไอ้เนี่ยเวลาเราดูลิเกแล้วมันจะมีตัวหนึ่งที่มันก็
เป้าหมายของการขึ้นมาชั้น2เนี่ยคือไปเล่นตลกมาโชว์ตลกกันนะครับ
ไม่ใช่ จะบอกว่าเป้าหมายหลักจริงๆอ่ะคือการถ่ายรูป
ใช่ไม่ใช่มาแค่กินกาแฟ
ดูสิดู
เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยอะแล้วก็ผู้ชายก็ถ่ายรูปได้นะ
วันนี้พี่ก็อาจจะดูแปลกตาไปสักหน่อยนะคะจริงๆพี่เป็นคนเรียบร้อยมากแต่ว่า <laughs> โอเคพอไปดูหนัง
ครับ เชื่อครับผม ครับ
คังคูไบ
คังคูไบ
แล้วตอนนี้กำลังเป็น fever เลยแล้วก็ทุกคนก็แบบว่าแห่ไปใส่ชุดอินเดียคังคูไบนั้นน่ะเขาจะแบบค่อนข้างเป็นผู้หญิงแกร่งหน่อย
ครับ
เขาก็จะแบบว่ากากันนิดนึงอ่ะเป็นธีมเป็นธีมอย่าคิดว่าจริงๆจอยยังเป็นคนเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ
ธีมเป็นธีมเป็นธีมเป็นธีม จากคาเฟ่ข้างบนเราเปลี่ยนมาข้างล่าง
ข้างบนคือเป็นตุรกี
ตุรกี ข้างล่างเป็น
ข้างล่างเป็นอะไรคะอาหารไทย
ร้านอาหารไทย
เออ
ซึ่งเขาจะได้แบบไม่เบื่อไง
อ่ะ
ก็สั่งไว้เรียบร้อยแล้วและซึ่งเมนูที่วางอยู่บนโต๊ะทั้งหมดนี่ก็เป็นเมนู
ค่ะ
signature ของทางร้านหมดเลย
ใช่ค่ะซึ่ง
ผมว่าเยอะมากเลยนะ
เชฟชอบมากๆเลย
ชอบมากชอบมากชอบมาก
ชอบมากเลยใช่ไหมอ่ะ
ชอบมากชอบแบบอาหารสไตล์แบบนี้มากอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือตำไทยคอหมูทอดเป็ด
ไม่ใช่ อันนั้นโต๊ะข้างหลัง
ตำหลวงพระบางนะครับนี่ตำหลวงพระบางนะครับผม
นี่หล่อเลย
เจ้มจน แต่ผมอะเป็นผู้ชายที่ชอบกินยำต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยำคนละยำอะไรเงี้ยเหรอ
คนละยำ
ใช่
เป็นรสชาติยำแบบเนี้ยคำว่ายำเนี่ยมันต้องถึงเครื่องนะ ต้องมีคอนเซ็ปต์แบบการยำที่อร่อยครบเครื่องจริงๆอะไรเงี้ยครับชื่อร้านยำคุณแม่เนี่ยผม ฟังแล้วผมนึกถึงแบบคุณแม่ของผมเนี่ยเป็นคนแบบคิดค้นสูตรขึ้นมาเป็นคนคิดแบบต้องใส่อันนี้ต้องสัดส่วนประมาณเท่านี้เท่านี้ถึงจะเป็นยำที่อร่อย มันก็ต้องถึงเครื่องจริงอะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่แหละครับร้านยำคุณแม่ว่านึกถึงคุณแม่เลย
คุณแม่
อันนี้นี่ยำคุณแม่เราก็ไม่กินไม่ได้
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีส้มโอเนาะ
กินคู่กับ
คอหมูย่าง
หมู signature ของชื่อร้านนี้เลย
วัตถุดิบเป็นไงครับพี่จอย
ทุกอย่างสดจริงๆค่ะ
ดูดิครับเหนียวหนึบเห็นไหม นี่ซีฟู้ดอยู่นี่ ฟ้าเขาให้ผมขอกินแบบไม่นี่นะ ไม่
กินด้วยความเป็นจริงนะ
ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะขอราดน้ำฉ่ำ
ๆ
ไข่เยอะมากเลย
ละมุนละไม เอาข้าวไปคุ้มไหม
เน้นเนื้อ กุ้งดองน้ำปลากวน
เอากุ้งเดี๋ยวเอาแซลมอน
อร่อยมากอ่ะ อันนี้คือน้ำปลากวนนะครับสดมานะครับ
ขอชิมหน่อย มันไม่ได้
หอมหวาน
คือทุกคนก็พอพูดว่าน้ำปลากวนแล้วคงแบบรู้สึก
ว่ามันจะเค็ม
อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
แต่ไม่เค็ม หยอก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 นะครับอันนี้คือหยอกนะครับอันนี้ไม่เค็มไม่เค็มไม่เค็มจริงไม่เค็มไม่เค็ม ไม่เค็มไม่เค็มจริงไม่เค็มจริง ถ้าไม่เชื่อคุณผู้ชมที่มาก็ลองสั่งดูแล้วมาชิมดู
ใช่
แล้วมาซดน้ำผมเลยก็ได้
ไม่พาเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวไง อร่อยไหม
โอ้ย อร่อยทุกอย่างอ่ะยำคอหมูทอด
คอหมู
ทอด
เหลาทะเลเดือด
เหลาทะเลเดือด
ครับผม
ขออนุญาตใช้มือนะครับพี่จอย
ได้เลยอุ้ยตัวใหญ่ด้วยนะ คัดสรรแบบว่าของที่มันสดใหม่ ทุกวัน อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงอ่ะคือเขาแบบ <laughs> ซีดซาดมาก เมนูที่แบบว่าอุ๊ย เนี่ยมันอร่อยอ่ะแบบดองซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยเก็บได้นานนะ
เก็บได้นานที่ร้านเขาก็จะมีเมนูดองนะ จะมีเป็นแบบ take away ด้วย สามารถสั่งกลับบ้านได้ด้วย ใช่ อย่างที่เทปถือนี่ก็จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีกับแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีครับผม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใด คุณก็สามารถที่จะแบบว่า เอ้ยโทรกริ๊งกรางสั่ง
สั่งได้
เออ
เหมือนกินอยู่ที่ร้านเลยครับ
โอเค
เป๊ะๆเลย
มาเพียงที่เดียวแต่คุณคุ้มแน่นอน เพราะว่านอกจากได้กินอาหารที่เป็นรสชาติยำนะ จัดจ้านอร่อยมากแล้วนะ คุณยังมีมุมที่จะขึ้นไปถ่ายรูป มากินข้าว พออิ่มท้องแล้วขึ้นไปกินของหวานข้างบน ได้ถ่ายรูปกลับบ้าน มีรูปลงโซเชียลอีกโอ้ยเก๋ แล้วก็สำหรับครั้งหน้าอยากจะให้เราเนี่ยไปธีมไหนอีกนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ
ที่เพจ Facebook Joy's Day ถนนแห่งการเดินทาง อยากให้ไปที่ไหน อยากให้เที่ยวที่ไหน อยากให้แต่งตัวแบบไหน เดี๋ยวเราจัดให้แน่นอนครับ
อีซูซุรับรางวัลเกียรติยศสุดยอดองค์กรแห่งปี Thailand Top Company Award 2022 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 8 พณท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวรรณชัย ประธานในพิธี ให้เกียรติมอบรางวัลเกียรติยศสุดยอดองค์กรแห่งปี Thailand Top Company Awards โดย Isuzu ได้รับเลือกให้รับรางวัลในฐานะที่เป็นองค์กรที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงสุดของประเทศ ในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ และชิ้นส่วนยานยนต์ โดยคุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดเป็นผู้รับมอบณโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลกรุงเทพ คุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด รับมอบรางวัลแบรนด์รถปิกอัพที่น่าเชื่อถือสูงสุดประจำปี 2565 ซึ่งเป็นผลจากการสำรวจและวิจัยความน่าเชื่อถือของแบรนด์ รวมถึงปัจจัยที่ทำให้เกิดการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคทั่วประเทศ โดยนิตยสารแบรนด์เอดซึ่งแบรนด์ Isuzu ได้รับคะแนนความน่าเชื่อถือเป็นอันดับหนึ่งในหมวดยานยนต์ กลุ่มประเภทรถปิกอัพ นอกจากนี้ยังได้รับรางวัล Market Leader Brand Award ซึ่งเป็นการคัดเลือกแบรนด์ที่มีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษ จากการดำเนินกิจกรรมทางการตลาดและการส่งเสริมการตลาด รวมถึงการมีส่วนแบ่งการตลาดสูงสุด และเป็นผู้นำทางการตลาดอีกด้วย
ขอขอบคุณ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ช็อป King Power ออนไลน์ได้ง่ายๆ พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could. Oh.